มาแล้วค่ะพี่น้อง หมาพอนนท์ค่ะพี่น้องส่งตรงจากบ้านน้องอุงอิง
เป็นตาฮักเนาะโอ้หมาหน่อยเนาะ
อันนี้ซื้อหยังจ้ะ
สายพิน
โอ้ น้องสายพิน
เออมาปล่อยมันหลดปล่อยมันหลดปล่อยมันยางเหรียญรถเออ
น้องสายพินค่ะพี่น้อง
เดี๋ยวไปบีมากก็ได้มีบ้านอยู่ได้มีแนวกิน
มาเสียนุ่นค่ะพี่น้อง
ไม่ใช่พระเอก
เอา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 
เต้าแค่กับสายพิน
พระเอกได้นี่พระเอกว่าเป็นนางเอกค่ะ
สายพินเพชรลำเพลินเด้เนี่ยเพชร
สายพินสายพิน
อ้าวเข้าแล้วนะเขาไปอยู่แล้วจำได้ไหม
บ่เข้าลูก
เออเออเออเดี๋ยวเข้าไป
ไม่เข้าแล้วลูกไม่เข้าแล้วถอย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 มาพี่มันทายมาแจ๊อ่า
อันนั้นเป็นไทยแลนด์ คูเปอร์
คูเปอร์อยู่ทั้งรถจ้ะ
มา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 เดินมาเดินมาเดินทางนี้ทางนี้ทางนี้
ไอ้ยัง
มามามา
ยังยัง
เอาอู้หน้าตาเขาก็
บอบอเดี๋ยวหมาง่ายขย้ำเอา
อืม หน้าตาเขาโง่เฮงดีนะ
ไปยังบ่
เออ
เออ
เออขอทายล่ะเพิ่นนะ ลืม
นี่จ้ะ
สมกับเป็นว่าอยู่กับสังคมใหญ่อยู่แต่
น้องสายพิน
เออ
คนง่ายอยู่
แต่หักเนาะองหนาด้วยโอ
คนง่าย
้
ลืมทายเอาหน้าเพิ่นครับ
อีตัวใหญ่อยู่เด้เนาะ
โอ้ยหนูขอถ่ายรูปเลย
คนง่ายง่ายง่าย
เออมาเสียนุ่น
ถ้ากินข้าว
มา
ครับพี่น้อง
กินอาหารดีๆ
นี่
เบิ้งเบิ้งตีนเขาเลยเขาตีนเปิมเปิมๆเนี่ย
โอ
เขาตัวใหญ่แล้วตีน้เปิมเปิมๆหูใหญ่ๆ
ย เพิ่งเอามามือนี่ป่ะจ้ะ
แม่นพ่อเอกเพิ่งเอามาให้
โอ้ย
พระเอกเพิ่งเอามาให้
หูจักออซอแล้วคุณ
เอา
น้อง
หูจัก
เจาะแล้ว
สายพินพี่น้อง
เลียแล้ว ยังไม่ทันอะไรเลียแล้ว
ครับผมอยู่ครับสวัสดีครับเนี่ยอยู่ในบ้านเลยครับนี่
ตัวสีน้ำตาล
เอิ้นวัดมาให้เพื่อนเนี่ยครับ
คล้ายๆน้องแค้นว่าพี่น้อง
สายพิน
คอกเดียวกัน
แต่เพแต่แค่ตาขาวๆเด้แค่
จักผู้ใดออกก่อนผู้ใดออกรุ่นผู้ใดเนาะ
เออ
สีตาสีขุ่นๆเนาะ
แมน
ผู้นี้ตาดำเนี่ย
อันนั้นแค่ที่เป็นตาสีฟ้าๆ
แมน
คือหมาฝรั่ง
แมน
อันนี้ดิ
แต่แต่ผู้นี้มามือแรกบ่นอนคือแค้นเด้แค้นนอนเนี่ยมามือแรกเป็นเป็นลับๆอันนี้
อ๋อ ต้องเป็นเห่าๆที
โซทรงสี
น้องสายพินส่งตรงจากบ้านน้องอิงอิงค่ะพี่น้องของขวัญนะ
สี ทรงสี active ด้วยผู้นี้บ้างแน่เฮ้ย action ให้กล้องอีกว่านั่นนั่นโอ้
โอ้
เดี๋ยวไปฉีดยาฆ่าพยาธิฉีดยาบำรุง
คืออยู่คืออยู่
อาบน้ำ
เดี๋ยวถ่ายไปถ่ายพยาธิ
อาบน้ำฉีดยา
ครับเป็นไทยพยาธิ
ฉีดยัง
ถ้าถ่ายพยาธิแล้วอ้วนเลย
เดี๋ยวไว้หมอกจังไดก่อนเนาะเดี๋ยวเราเฮ็ดงานได้นี่
กงโอ้ก็ใส่สายแล้วก็ผูกไว้เอาหาเชือกก็ผูกนี่
ไม่อยากมากเลยล่ะ
หาเชือกผูกคือแค่แค่นี้สายจูงแล้ว
ครับ
เอาสายเสร็จ
เอาต้องเอาไปฝากไว้น้ำอันพี่เลี้ยงพอการก่อนจ้ะ
เออเมียนเมียน
เอาไปไว้กับ
อยู่ไสล่ะเฮ้
เอาไปกับพี่อยู่ทั้งรถทั้งรถ
แต่เขาเขาตามไปเขาไปพ่อกันกับเขาไปพ่อกันกับอ้ายเขาเขาสิว่าจังได
ต้องไปฝากที่พุ่น
ต้องเอาไปฝากไว้น้ำกันก่อน
ไปไปเบิ่งอยู่บ้านเราอยู่หม้องใดเฮ้
ว่ามันอยู่คุณบ่จ้ะ
ไปบ้านพี่น้อง
ตามเขียนก่อนเดี๋ยวไป
ไปเบิ่งสายพิณกับต้าวแคนเพิ่นไปพ้อกันเพิ่นห่างกันมาจากมือมากี่วันแล้ว ต้าวแคนมาจากมือแล้วค่ะ
จักจ้ะจำบ่ได้
ฝากไว้กับแมวอาจารย์ไปยังอาจารย์ครับฝากไว้กับเนี่ยเดี๋ยวได้แมวมันคนละเนี่ยมาได้แมว
น้องแพนไปไหนแล้วเนาะอยู่น้ำผีเลี้ยงเพิ่นพี่น้อง
ที่ไหนกับเต้าแคมไอ้ที่เต้าพิษ
แต้วนอนกับบ่หลับ
ที่พูดเห็นเลยนี่
แต่ละเต้าแค้นอยู่ซ้ายเอาของเอาไปใส่
เดี๋ยวไปถามไม่ดูอีกก็สันเอาคลิปนี้ฝากพี่น้องแค่นี้
บ่แม่นเพิ่นออกไปพุ่นแล้วติจ้ะ
มีแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยทุกผู้ทุกคนครับอย่าลืมเข้ากลุ่มนะครับ เปิดฤดูกาลสาวน้อยเพชรบ้านแพง
บ่แม่นออกไปอั่นสนามแล้วบ่จ้ะ
ปีนี้ คืนมืออื่นครับ
นั่นเด้พ่อกันชัย
คลิปนี้ฝากขอบคุ้มเลยครับ
ต้องไปถามพ่อกันชัยจ้ะแล้วฝากไว้ไสมาแล้วพี่น้อง มาเจอกันแล้วต้าวแคนกับน้องสายพิณ
จ้าอี
อ้า
อ้า
มาแล้วสายพิณมาแล
ว สายพิณเจอเสียงแคน
้วเอ
เฮ้ยเฮ้ยเจอกันแล้ว
อ
เจอกันแล้วเออเจอกันแล้ว
น้อง
เฮ้ยมันจำกันได้ได้เนาะ
ยี่ได้ฝากพี่ต้องไว้ก่อนนี่เลยบีกำลังไปซื้อ
ได้ค่ะ
อุ้ย
บ้านในเขาอยู่
อ๋ออุ้ย
แม่ฝากฝากซื้อไม้แน่
ฝากน้ำเนี่ยเป็นหยัง
เอาไม้แน่หลังหนึ่ง
แมน
ใส่รถมาเดี๋ยวผมเดี๋ยว
ได้
ชื่อหยังพ่อ
อ๋อมีหลังไงอยู่บ่
ไปกับพี่พีทบลูพี่กวง
บ้านหมากงหน่อยกงกับบ่หน่อยปานใดล่ะ
แมน
อุ้ยเสียงพิณเสียงแคน
เบิ้งไว้ก่อนเด้อไปคุยกับบอสกัน
จ้า
เสียงพิณเสียงแคนเอาเอาข้าวมันกินก่อน
มันหิวยังบุ
เอาข้าวมันกินก่อน
จ้า จ้า
หยอกกันแล้วพี่
เออเออ
เอาแล้ว
น้องหยอกกันแล้ว
โคมแล้วบ่เนี่ย
เออ มีโมแล้วโอ้ย
เออหยอกหยอกกันแล้ว
ปาดเพิ่นบ่พอกันโดนจะเชิงกันได้สู
พี่น้องกันเอา
ตัวนี้มันมัน
เออเออ
เอาเอาอันนี้
มาห
เออ
ก็บ่ยอม
อดบ่คือมาหอดบ่
เมียนพ่ออย่าเพิ่งเอามาให้ครับ
ปาด
โอ้แสดงว่านั่งนั่งเงยรถอยู่นี่นั่งเป็นนั่ง
ก็จะสิเบิ่งคลิปนี่
เสียงพิณ
อะ
เสียงพิณเจอเสียงแคน
รุ่นเดียวรุ่นเดียวกันแมันบ่เนี่ย
มันเจอกันไหนได้เนี่ยเนาะ
ขอกเดียวกันเลยจ้ะขอกเดียวกันเลย
แม่เดียวกันพ่อ
อืม
พี่น้อง
เดียวกัน
อืม
อุ้ย
มันมันเงารถตัวเนี่ย
น่ารัก มัน
ตอบแค่นี้คือมึนใช่ปะ
เสียงพีน
จะนี่ไหม
นอนเพิ่งตื่นพับไปรอมืดมือ
ไปจะเข้าไปพูดกันเด้อ
เออไปไปเดี๋ยวเบิ่งไว้ให้
จ้าจ้าจ้า
ทายแตะหมานี่ล่ะ
เดี๋ยวเอาอย่างก็เอาผมมันบ่
แมนเอาเอาน้ำกันเลย
แม่
เดี๋ยวเอาเงินให้
เอา
โทรบอกเจบีนะ
ไม่ได้แกะเขา
เฮ้ยมีเพื่อนแล้วเด้มีเพื่อนแล้วเด้
อาบน้ำหรือยังเนี่ย
เพื่อนอะเพื่อนอะ
ต้องไปอาบน้ำหาหมอนะ
คือจะสังแท้เจอฮะ
ทนต้องไปอาบน้ำหาหมอนี่นี่
นี่จะไปยี่สิบหก
บ่อาบก็เช็ดจะได้วะ
อันนี้จะไปหาหมอยี่สิบหก
เออ
แต่บอกเขาบอกว่าอย่าเพิ่งอาบน้ำไม่กลัว
ตัวนี้คือยังตัวใหญ่กว่าวะพ่อ
พิงพิน
เสียงพินบ่เสียงพินเสียง
อืม
พินกับแคน
แคนบ่
หอมแทบปากมันไหม
กินแล้วหนึ่งนี่คินคินแคน
มาลูกมา หนูหิวข้าวเหรอลูก
ซื้อพัดลมมาให้พุ่นเด้อ
หนูหิวข้าวใช่ไหมมานี่มา
เออเอาข้าวไปให้กิน
มานี่มาหน่วยแขนอย่าทำน้องสิลูก มาก่อนโอ้มันอยู่นี่ก่อนก็แต่ว่าก็เป็นเอียนบ่แกน
เสียงกินเสียงเขียนโอ้ยจะเป็นเจ้าอ้วนเนาะบางแนวอุ้ย
โอ้ยเกลือมือละสามเทือพุ่น
บุฟเฟ่กับเขาวหนูกินนมไหมลูกยำเป็นนมมั่วอ่ะ
เออเอานมผมกินเออนมแพะอย่างเดียวเด้
เอานมกิน
กินนมแพะ
เออล่ะมันจัง
นมไหมลูก
นะครับ
บ่ท้องเสีย
เออ กินนมแพะเลย
โอ้ลูกกูหิวนม
โอ้ยหิวข้าว
กินไหมลูก
อ่า
เออบ่กินได้นั่นตัวนั้น
อ่ะนี่คือบ่กินนี่อิ่มบ่
มันอิ่มเหรอ
มันอิ่มอ่ะนั่งลงนั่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 ง
ผู้ใดตั้งชื่อให้พ่อน้องเสียงพิณ
เสียงพินเสียงแคน
เจนนแล้วต่างอันนี้เสียงแคนนะเสียงพินแล้วอะแคนกับพินมันเข้ากันแล้วอะ
โอ้ยตายแล้ว
แต่หักเด้อถ้าอยู่อันเอามาให้ผู้มาหักหมาไหมผู้เลี้ยงหมาผู้ต่อเอาหักหมาไหม
อ้าว
ฉันฉันว่าให้หอมมันเลียปาก
บอกเฮ้ยกินน้ำกันเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เมื่อกี้แล้วตัวนี้อิ่มแล้วนะ
มันอิ่มเลยดิ
เออ
แต่ว่าเพื่อนนี่สิบ่ได้ไปวงเด้
เพิ่นนี่
บ่
อืม
สิเพิ่นสิไปอยู่บ้าน
ไปอยู่
อ๋
เพิ่นนี่
บ้านขอยไปวงได้ข่อยลูกชายข่อยต้องเอาไปวงอย่างเดียว
อ
บ่มึนแม่นบ่
บ่มันบ่ฮู้มันบ่เหมือนน้อยอยู่ตองเนาะ
บ่มึน
มันอยู่ดีเด้อ
ถ้ามีพะโล้มันบ่มึนดอก
แต่มานั่งนั่งสิเดือตอนนั่งหอน
แม่น
อ้าวอ้าวอ้าวนั่งหอนแล้วสิวน
วนอยู่หั่นล่ะ
ใช่ล่ะใช่ล่ะ อ่า
ตามันงามอีหลีว่ะเนาะ
เออ เออตัวตัวนั้นตางาม
แคนแคนแคน
แคน
แคน
หนูกินไหมลูก
น้องพรินเธอ
ไก่สิเมิดไปนุ่มเฮา
บ่บ่หนูก็กินกับน้องตัวลูก
อืม
ดูนะดูนะ
นี่มูกิน
เออ
เออคืออยู่ดีแต่
เสียงแคนเจือเสียงพิน
อุ้ย
แคน
ปวดเหี่ยวติ
อุ้ย
เธอปวดฉี่ชิงช่องเหรอ
ไปหาพี่จางเหรอ
แมน
เดี๋ยวจะเราจะพาไปแลนเล่นอยู่สนามแรงๆก่อน สนามทางสุดทางหนาสาร
เดี๋ยวสิออกไปสนามเพื่อกันจักหน่อย
ก็อย่างเวเวทีมันสั่ง
ถ่ายคลิป บ่
คอยทายมากหนึ่งทายมาแล้ว
สามทุ่มสิแล้วบ่
เขา
คนเบิ่งโอ้ยเอายังมาแล้ว
กำลังเฮ็ดแมวหลาย
หลักหกทุ่มนู่น
บ่หนูอย่าทำอย่างนั้นลูก
เอาค่ะพี่น้อง
มึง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 
คลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วเจอกันคลิปต่อไปผ่อนแมวหล่าไหม
เสียงมีคนเหรอ?